ทรูมันนี่ จุดเริ่มต้นของการลงทุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่สำคัญซื้อประกันภัยต่างๆ สร้างความเท่าเทียมนะคะ ลดความเหลื่อมล้ำเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างง่าย แล้วก็ข้อจำกัดน้อยที่สุด สวัสดีค่ะ เฟิร์น สุนิสา จาก ทรูมันนี่ นะคะ บริษัทผู้นำการให้บริการทางการเงินแบบดิจิทัลนะคะ ภายในเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ ทรูมันนี่ ของเรานะคะ ตระหนักและให้ความสำคัญนะคะ ในเรื่องของการสร้างความเท่าเทียม และก็ลดความเหลื่อมล้ำนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายของ Sustainable Development Goal ด้วยนะคะ จุดเริ่มต้นของ ทรูมันนี่ ค่ะ เราเริ่มต้นมาจากเราต้องการที่จะให้ทุกคนนะคะ เข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างง่ายนะคะ พยายามที่จะลดข้อจำกัดนะคะ ในการเข้าถึงบริการทางการเงินทุกเพศทุกวัย ทุกที่ทุกเวลายกตัวอย่างเช่นนะคะ การเปิดบัญชีนะคะ การโอนเงินเพียงแค่ลูกค้าค่ะ มีสมาร์ทโฟนนะคะ และเบอร์โทรศัพท์มือถือก็สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้นะคะ
ขาดอีกเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังเป็นในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่นะคะ จุดเริ่มต้นของการลงทุนก็เป็นเรื่องของการง่าย แล้วก็เท่าเทียมเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือทุกคนสามารถเริ่มลงทุนได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทขึ้นไปนะคะ หรือจะเป็นการซื้อประกันภัยต่างๆนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ แบบ personalize หรือว่าแบบคัดกรองพฤติกรรมของลูกค้านะคะ นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของสินเชื่อและวงเงินค่ะ ทาง ทรูมันนี่ ของเราก็ได้สร้างความเท่าเทียมตรงนี้ค่ะ ให้ทุกเพศทุกวัยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะมีสลิปเงินเดือน หรือว่าไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ สามารถที่จะเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างง่าย แล้วก็ข้อจำกัดน้อยที่สุด นอกจากนี้ค่ะ ลูกค้าที่ไม่ใช่ประชาชนคนไทยนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ อย่างเช่นชาวพม่านะคะ สามารถที่จะใช้บริการทางการเงินของ ทรูมันนี่ นะคะ ในการที่จะส่งเงินกลับบ้านของเขาได้นะคะ เพื่อลดจุดเจ็บปวดที่ว่าเขาต้องขนเงินกลับบ้านนะคะ ใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันของเราผ่าน ทรูมันนี่ Agent นะคะ ทั้งนี้ค่ะ ทรูมันนี่ ของเราค่ะ ยังคงขยายและพัฒนานะคะ บริการทางการเงินนะคะ ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย สร้างความเท่าเทียมนะคะ ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการทางการเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอฝากไว้ สาม คำนะคะ ก็คือนวัตกรรมการเงินค่ะ ง่ายเท่าเทียมนะคะ เราให้บริการทางการเงินนะคะ ที่ง่ายเท่าเทียมค่ะ แล้วก็ให้ความเป็นไปได้ในการเข้าถึงบริการเงินกับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ